ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ LINE ID 0864395510 ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม ช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องเล็งนะครับผมสำหรับปืนลูกกรด.22 ปืนอัดลมเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับผม วันนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของกล้องเล็งของ Marcool 4-16x44 SF นะครับผม เรามาดูตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวปรับนอกนะครับผม เป็นกล้องปรับนอกนะครับ ดึงขึ้นนะครับ หมุนซ้ายขวาได้เลยนะครับผม ซ้ายขวาบนล่างนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวปรับหลาด้านข้างนะครับผม ปรับหลาด้านข้าง รุ่นนี้ไม่มีไฟนะครับผม ปรับหลาด้านข้าง ท่อ 30 มิลนะครับผม ท่อ 30 มิล หน้าเลน 44 มิลนะครับผม สวยงามครับ หน้าเลน 44 มิลนะครับผม โอเค กำลังการซูมนะครับผม กำลังการซูมจะอยู่ที่ 4-16 เท่านะครับ ระยะการซูมนะครับจะอยู่ที่ 5-150 เมตรนะครับผม รูตรงนี้นะครับจะเป็นรูน็อตยึดนะครับผม น็อตจะเป็นตัวสกรูเล็กๆนะครับหมุนเข้าไปนะครับ จะเป็นตัวมือจับเวลาเราหมุนซูมนะครับผม แถมให้ฟรีในกล่องนะครับผม แถมให้ฟรีในกล่อง มันค่อนข้างที่จะฟิตแล้วก็ฝืดนะครับผม แต่ก็ใช้มือหมุน ได้อยู่ แต่ท่านใดที่อยากจะ ให้หมุนง่ายๆกว่านี้นะครับผม ถ้ามันไม่เกะกะสำหรับ ท่านไหนนะครับผม ก็สามารถหมุนน็อตยึดนะครับผม แล้วก็จับหมุนได้นะครับผม โอเคนะครับผม สวยงามสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม ปรับสายตาได้นะครับผม ปรับโฟกัสได้นะครับผม ปรับเลนสายตาได้ เลนหน้าหลังเลนกระจกนะครับผม สวยงาม เลนชัดมากนะครับผม จุดเด่นของกล้องรุ่นนี้เลนชัดทนนะครับผม โอเค เรามาดูเส้นเล็งครับผม สำหรับเส้นเล็งนะครับผมเดี๋ยวจะให้ชมครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเส้นเล็งนะครับผม สวยงามนะครับ เลนชัดมากนะครับผม เส้นเล็งคมชัดนะครับผม ทนทนครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ ปืนอัดลมลูกกรด.22 สบายเลยนะครับผม โอเค เส้นเล็งสวยงามครับผม เส้นเล็งสวยงาม เลนใสแจ๋ว มองง่ายสบายตาไม่ปวดตานะครับผม ท่อใหญ่ 30 มิลนะครับผม ส่วนมากท่อของกล้องจะเป็นในส่วนของ 25.4 มิลแล้วก็ 30 มิลตัวนี้เป็นท่อ 30 มิลนะครับผม โอเคนะครับสเปคเบื้องต้นนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของแถมนะครับผมของแถมนะครับจะประกอบด้วยนะครับผมตัวนี้จะครับจะเป็นฝากระดกนะครับผมปิดหัวท้ายนะครับผมแถมให้ฟรี1คู่นะครับเป็นแบบ pop-up แบบนี้นะครับผม โอเคแถมฟรี1คู่นะครับแล้วก็ขาจับนะครับจะเป็นขาจับของ Marcool เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมท่อ30มิลเรามาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของขานะครับผม ด้านข้างนะครับจะมีตัวโลโก้ของ Marcool นะครับผมขาอย่างดีนะครับมีสมอนะครับสมอยึด แล้วก็มีน็อตนะครับผมน็อต spare ให้2ตัวนะครับเผื่อมันหายนะครับใช้งานไปนานเผื่อมันหาย spare ให้2ตัวแล้วก็ประแจ1ตัวนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นผ้าเช็ดเลนนะครับตัวนี้เป็นผ้าเช็ดเลนของ Marcool Optic นะครับผืนใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ใหญ่มากนะครับผมขายกล้องมาหลายรุ่นแล้วนะครับผม ของ Marcool ผืนใหญ่มากเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค แถมให้ฟรีต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมเป็น manual ของกล้องตัวนี้นะครับผม โอเคด้านในนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับระบุนะครับการเซตการ หมุนอะไรนะครับผมเซตตั้งค่านะครับผม โอเคแต่เบื้องต้นนะครับก็ใช้งานเหมือนกล้องทั่วไปนะครับปรับเซตนะครับตั้งกล้องตั้งอะไรครับผม โอเคนะครับผมครบชุดพร้อมใช้งานสำหรับกล้องตัวนี้ Marcool 4-16x44 SF ท่อ 30 มิลนะครับผมเส้นเล็งใสมากนะครับเลนใสๆท่อ 30 มิลสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 1,790 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมราคาโปรโมชั่น หลายคนสอบถามว่าเป็นสินค้ามือสองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมราคา 1,790 บาทเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมของใหม่แกะกล่องนะครับผมที่สำคัญรวมส่งฟรีด้วยนะครับผมโอเคนะครับยังไม่พอสินค้าซื้อไปมีรับประกันสินค้าหากตรวจเช็คดูสินค้ามีตำหนิมีริ้วรอยปรับไม่ไปเส้นเล็งปรับไม่ไปนะครับผม มีตำหนิจุดไหนสามารถเคลมสินค้าได้นะครับผมไม่ได้ขายทิ้งขายขว้างซื้อไปอุ่นใจได้เลยนะครับผมสนใจสินค้าแอดมาที่ LINE นะครับผม LINE ID 0864395510 ครับผมแอดมาสอบถามกันได้นะครับผมโอเควันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ